ตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการปราบปรามและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับยังคงอยู่ระหว่างการตรวจค้น 5 จุด ประกอบด้วยกุฏิเจ้าอาวาสจุดรับบริจาคมูลนิธิธรรมรักษ์สำนักงานโครงการเมตตาธรรมบริษัทใจฟ้าภายในวัดพระบาทน้ำพุครับเพื่อที่จะตรวจสอบเส้นทางการเงินบัญชีรายรับรายจ่ายการทำธุรกรรมของวัดและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อประกอบพยานหลักฐานในการสอบสวนโดยภายในกุฏิของหลวงพ่ออลงกตจากการตรวจค้นเบื้องต้นนะครับพบบัญชีธนาคารเอกสารรายรับรายจ่ายโฉนดที่ดินต้นขั้วใบอนุโมทนาบัตรโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์และตู้เซฟครับซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมครับ อีกจุดที่มีการเข้าค้นวันนี้นะครับคืออาคารภายในมูลนิธิ ใจฟ้าอะคาเดมี่ลักษณะเป็นอาคาร 5 ชั้นครับจุดนี้เป็นจุดที่หลวงพ่ออลงกตนะครับจะเข้าไปประชุมหารือกับทีมทนายความซึ่งตำรวจนะครับได้เข้าไปตรวจค้นยึดเอกสารสำคัญที่เกี่ยวกับการเดินบัญชีในใบอนุโมทนาบัตรและก็รวมไปถึงเอกสารอื่นๆนะครับจากการตรวจสอบพบว่ามีเอกสารบางส่วนถูกย่อยทำลายจึงต้องตรวจยึดทั้งหมดไปตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมที่กองบังคับการปราบปรามครับคุณทองขวัญคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นะครับทางด้านของเลขาปูซึ่งเป็นคนสนิทของหลวงพ่ออลงกตนะครับก็ได้เข้ามาที่ภายในวัดพระบาทน้ำพุนะครับแล้วก็ได้มีการให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะครับยืนยันว่าช่วงตีหนึ่งที่หลวงพ่อเนี่ยได้ออกจากอาคารที่อยู่ในใจฟ้าอะคาเดมี่เนี่ยคือต้องการที่จะกลับมาที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับไม่ได้ต้องการที่จะหลบหนีแต่เมื่อถามถึงเงินหลักแสนที่อยู่ภายในรถตู้ของหลวงพ่อนั้นทางด้านของคนใกล้ชิดหลวงพ่อบอกว่าขอไม่ตอบในประเด็นนี้ครับ